สวัสดีค่ะพบกับช่องมีนาพาเพลินและ
ยุงข้าว
<laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมากินแข่งกินพวกเนี่ยเป็นเล่นเกมนะคะ ก็คือใครจับได้ไหนนะ อย่างเช่นจับได้โค้กนะคะมีนาก็จะดีใจมากเลย นี่ได้กินโค้กนะคะ แล้วก็แต่ถ้าจับได้อันนี้จะดีใจยิ่งกว่า นี่ได้กินคอนเฟกอันนี้นะคะ อร่อยมากเลย ค่ะก็ แต่ว่าเขาเรียกอะไรกินไม่ได้ แล้วคายออกมาก็จะนี่ โดนเขียนหน้านะคะ
รูปแมวอ่ะ
โอเค แล้วก็จะมาเริ่มกันนะคะ1 2 3เริ่มเลยอ่ะน้องยูเข้าจับก่อนอ่ะ
พี่เจสูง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 
หันไปทางนู้นอ่ะหยิบเลยหยิบเลย
อ่ะยงยื่นมือหยิบ ได้แล้ว
ไหนพี่นะอ่านให้ มา น้องยูข้าวได้โค้ก เอ๊ดีใจอะเซ่อ่ะ ไป อุปกรณ์เดี๋ยวนะทำเอง อร่อยไหมคะ โอเค
กินให้หมดเลยให้หมดเลย
ต่อไป
ให้หมดเลย
จะไปตามมีนานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มเลยเราก็จะมาหยิบอ๋อลืม <laughs> นาเอาอันนี้
ได้
อันไหนเพิ่งนาว่านาได้พริกเนี่ย
3 2 1
เกลือ ไม่น่าไม่อยากกินเกลือ โอเคอยู่ค่ะ ไปคนต่อไปกันเลยพัด พริกเหรอ มา กัดจ้าเราเตรียมเขียนได้เลยนะ
อันไหนมะเขือเทศอ่ะ
ได้ไหมถ้าไม่ได้คายนะ
อยากกินมานานแล้ว
ฮัทคายตรงนี้
กลืนไปแล้วอ่ะ
ได้ไหมไม่ออกอาการใช่ไหมอาปาก โอเค ฟันเหลือง
โอ๊ยติดคอ
ไปกินน้ำแล้ว
กินน้ำอ่ะ
ติดคอ
โอเคผ่านนะคะดิแล้วมันเหลือครึ่งต่อแล้วใครจะกินต่อ
ได้ละ
<laughs> ตาพี่ใหญ่สุดของเรานะคะ
วาลีกุญชรฮะ
นี่ค่ะก็เอ้ยอย่าขี้โกงค่ะวาลีกุญชร
หลับตา
นี่ค่ะ
ลานะคะ
หลับตรงไหนวะ
แล้วขออ่านนี่ค่ะก็เราก็จะมาดูกัน
ได้
ใช่ค่ะทุกคน
เฮ้ย
คอนเฟก แล้วเราก็จะมาแกะกันเลยนี่คอนเฟก
เสียใจจังไม่ได้เกลือ
นี่นะคะคอนเฟกนะคะของอมยิ้มนะคะอร่อยมากค่ะกินหลายรอบแล้วคือแบบว่า แบบหยุดกินไม่ได้ค่ะนี่ค่ะสั่งได้นะ
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
อย่าไม่ได้
อ้าว
คนต่อไปค่ะ
คนต่อไปนะคะโอเคเอานี้ออกไปแล้วนะคนต่อไปก็ยุงข้าวโอเค
ยง
คาดยัง เอ้า
ถึงข้ามา
คนต่อไปก็คือยุงข้าวนะคะ
ทำไมมันเหมือนติดคอ
มาพี่วินาอ่านให้ ผักนะคะน้องยุงข้าวได้กินผักน้องข้าวเลือกเลยค่ะเอาอันไหนคะ
ไม่รู้อันไหนมะเขือเทศ
น้องมีนาเดี๋ยวพี่มีนาจะทำนะคะให้กับคนนี้ค่ะปอกินเลยค่ะ
ยังจ้า
ยุงข้าวกินเหรอ
อือฮึ
จริงอ่ะเอ้ยเก่งว่ะนะคะก็
โอ้
กินอีกเอ้ยอันนี้ตอนนี้เนี่ยตอนเล็ก นี่กินอันเล็ก น้องชอบกินเหรอ นี่ค่ะกินหลายๆอันเบิร์นพอค่ะ โอ้ยย่า ก่อน นะคะก็ต่อไปนะคะก็เป็นมีนานะคะมีนาก็จะมาจับนะคะ เฮ้ยเอาอันนี้ออกไปยังมะเขือเทศอะ
มันได้รอบสองเลยวะโอ๊ย
ออกไปแล้ว
โอเค
ทำไมร้อนร้อน เป็นเศษ
น้ำตาลทำไมได้กินแต่ผงๆอ่ะ
อันนึงชูเลยชูเลยพัดพัดเอา
นะอยากกินพวกเนี้ยเนี่ย
มา
เปิดไม่ได้พี่เจนเปิดให้หน่อย พาเจ็บนี่นะคะทุกคน
เขย่าไปเลยเขย่าก่อน
ก็หนูชอบ นะ
มา
มันหวาน
หนูขอกินนะว่านะ
มันหวาน ไม่เอา
ขอเขียนด้วย มาหนูขอเขียน
อ่ะยงเขียน
อ่ะยง
โอเค พี่เจนข้างนี้ข้างนี้
มา
มนุษย์แมว
มรถหินแมว
โอเค
เดี๋ยวถ้ามันโดนอีกเติมตีนกาให้มันด้วย
เสียไปเลย
ต่อไป
มันหวานมาก
ต่อไปใครคะ
ต่อไปเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคอ
เกลือ เย้
เขาดีใจว่าเขาชอบนะคะ
มา
เดี๋ยวไปไม่ได้
แมว
นี่ค่ะ เขาชอบกินเกลือ อุ๊ย
ต่อไปค่ะใคร
อมไว้ว่ะ
ต่อไปตามเฮ้ยไม่ได้
โอ้โห มะนาว
มะนา วเย้ เย้ดีใจมากพี่เจได้กินมะนาว
ทำไมเกลือที่มันเค็มจังอะ
ไม่ได้พี่เจไม่ได้ให้มีนาบีบ มานะคะเราจะมาบีบพี่เจนกัน อ่ะ กว้างๆดิ
มานี่มา
อ่ะกว้างๆ
พี่ขอหน่อย
น้องบีบให้หมดโลกไม่ได้ไม่ได้พี่เจ อาการเปรี้ยวโดน
อะลูกอ่ะ
เย้โดน
หน้ามา
ไม่ได้ไม่ได้พี่เจออกอาการเปรี้ยวไม่ได้ อ่ะ
เอาอาการไม่ได้ไม่เกี่ยวนี่
ทา พี่เจออกอาการแล้วออกการเปรี้ยวแล้วตะกี้หนูเห็น
หนูขอทาด้วย
โอ้โหพี่เจตรง
งอเฉย
หนูขอด้วยขอด้วย หนูเขียนให้
อ่า
พัดหน่อย
อะไรอะ
เฮ้ยพัดยุงขี้โกง ได้ทีเดียว
มึงทีเดียวค่ะหนู อ๋อโอเคค่ะ ต่อต่อไป
มีนามันริมฝีปากไว้กับยุงตรงปาก
เข้ามา
ทำไมเกลือที่นี่มันเค็มจังเลย
มาพี่มีนา ผักค่ะ น้องข้าได้กินถั่วฝักยาว ค่ะ กินเลย ไป
กินข้าวไม่
ต้องกินให้หมดนะ
กินไหมไม่กินโดนเขียดนะ
ไม่กินโดนเขียนนะ กินนะ เดินเขียน
โดนเขียนนะคะ ไปค่ะตรงนู้นเลยค่ะ
ค่ะตรงนู้นค่ะ เฮ้ยเอาถุงให้น้องหน่อยไปหยิบถุงมา
ยัง
มาน้องโดนเขียนก่อน โอเค
น้องโอ้ยน้องไม่หยิบถุงมา
โอเค
น้องไปหยิบถุงมาก่อนน้องไปหยิบถุงมาใส่อันนี้นะคะ น่าสนุกนะ
มาให้พี่เขียนน้องก่อนเลยพี่ขอหน่อย
เฮ้ยไม่ได้
น้องเขียนแมว
ไม่ได
ได้ค่ะแมวนะ
้ มาตอนพี่มีนะ
นี่
ไม่เอาพี่จะเขียนแล้วก็มันก็เรื่องของหนูมันสิทธิ์ของหนู
ไม่เอา
เอามันสิทธิ์ของพี่เอาตะกี้ยุงว่าลุงตู่ก็ว่าได้เนี่ยค่ะก็
หนูไม่อยากว่าเมื่อกี้หนูไม่ได้วาดลงตู่นี่หนูวาดเป็นแมว
เอามา เดี๋ยวพี่วาดตรงนี้นี่ตรงนี้
ไม
ไม่ตรงนี้
่
เป็นแมวน่ารักกว่าลูกนะ
ไม่เอานี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
มีนาเป็นแมวเลยลูก
ไม่เอาตรงนี้แล้วหนูอยากเขียนตรงนี้
เป็นแมวไป
นี่ไม่พี่จะเขียนตรงหน้าผากตรงนี้
ไม่
เขียนเป็นแมวนะ
เขียน โอเคมา เดี๋ยวพี่จะเขียน โอเค
อะไรอ่ะ เป็นไฟ
ไม่เป็นแมว
ไม่มันต้องอย่างนี้
เอาพัด เอ้า ยุงยังเขียนอันนี้พี่เลย
อ่ะลุกมา
มาดู
อ่ะพี่ผัดเล่าเป็นแมว
เออ
โอเค
เย้
คนต่อไปใคร
เอาอะไรมาคนกันเลยหนูคนแรก
หยิบเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ
ให้กล้องดูด้วยค่ะ
เกลือ ไม่อยากได้เกลือทำไมครั้งแรกต้องได้เกลือตลอดเลยอะ
ได้แต่ผง
แม่ท
ไม่เข้ากล้อง
หืม
น้ำโค้ก
ยังค่ะหนูมอง
มีนาออกอาการค่ะทุกคน
เย้ มาค่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้ออกกันเลย
นะยกข้าวเขียน
จัดเต็มเลย
เย้ มา
พี่เจนเขียนให้พี่หน่อย
เย้
เขียนให้พี่
อ่ะต่อไปใคร
ยุ้งข้าวค่ะ
ต่อไปยุงข้าวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่นาถือ
เอายุงข้าวยัง
มาพี่นาสายให้
คอนเฟกคอนเฟกคอนเฟก
น้องยุ้งข้าวได้
คอนเฟก
คอนเฟก บอกว่าคอนเฟกอมยิ้มนะคะอร่อยมาก พอค่ะคำเดียวค่ะ โอ้หนูไม่ได้กินของดีกับเขาบ้างเลยอะ
มาเราไปตามพี่อยู่ค่ะเถอะ
ไม่ได้พี่ถือ เอายุ้งเธอยุ้งถือยุ้งยังไม่ได้ถือ ยุ้งนั่งหันหน้าไปทางนู้นดิ ให้พี่เจนจับพี่เจน มา
ปล่อยเจตัวเอง โค้กค่ะทุกค
เอ๊โอ๊ยยุง
น ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเติมให้เต็มแก้วเลยค่ะทุกคน
ไม่ได้ได้แค่ครึ่งแก้วทุกคนเขาได้ครึ่งแก้วกันหมด
โอ้ยหิว หิวอ่ะ
กินฟองเลย
โอเคค่ะ
พอ หมดแก้วชัวร์ว่าแล้วพี่เจนได้กินของดีอ่ะ
นี่
ต่อไปค่ะ
ตามีนา มะนาว
มาค่ะ
อะไรนะยังไม่บีบเลยนะบีบเอง ไม่ได้ต้องบีบเอง ขอบีบ
ต้องมีผัก
นี่
พัดต้องโดนตรงผักแน่เลย
มาต่อไปตายุ้งข้าวค่ะ
นั่ง
อ้าวอาการเปรี้ยวค่ะเมื่อกี้
หนูยังไม่ได้ออกอาการเล
ออกอาการยุ้งข้าวจัด
ย เมื่อกี้เอ๊ะ
นี่ค่ะเอาเลยค่ะ
อะไรนะยังไม่ได้ออกอาการเลยตะกี้นะทำอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างงี้
และ ห้ามกระพริบตาเลยขนาดเจกระพริบตานายยังโดนเดียวค่ะ
เอ้า
พริก
ยุ้งข้าวจะกินอายุไม่กินใช่ไหม
วาย
งั้นเขียนหน้านะ
ต้องเขียนหน้าเอ้ยขอคิดก่อน
โอเค
แมวหนึ่ง
ได้แมวโอเคครั้งนี้พี่แมว
ตรงนี้
โอเค
ตรงนี้ได้เลย
หัวใจได้ปะ
หัวใจได้ไหมอะหัวใจตรงแก้มอะ ดาวดาวดาว
หมี
น่ารัก
ทำไมแมลงมันตอมพัก
เย้
น่าเงียบมากเลย
มาลูกมา
มานี่มา เออลูกอ่ะ
โอเคค่ะ
พี่เจ
พี่ขอโทษโอเคพี่ขอโทษ
เอาลิปมา
มาพาเร็ว
เอาลิปมา
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
ไหนอะไร
ผัก
ผักค่ะมีน้ำผักให้พี่พัดหน่อย
อันนี้ให้พัด
กัดได้ปะกัดคำนึงก่อนอะ
กัดให้หมดเลยค่ะ
ต้องกัดให้หมดเลย
แล้วค่อย
ออกอาการแล้ว ออกอาการแล้วเย้
หนูขอ
มันจืดอ่ะ
โอเคพัดโดนนะคะ
น่าโดน ให้พี่หอ
ลูก
ถ้าใครเขียนพี่นภัสเละเทน
เสียศักดิ์ศรีหมดอ่ะถ้าเป็นแมวอ่ะ
ดี
เอาแต่พี่พัดกินดิ
เออไม่ได้ไม่ได้อะ
โอ้เคี้ยวอยู่ตั้งนาน
โอ้ว่าแล้วมา ตะกี้มันหลุด
ไม่ นะคะนี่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 เดี๋ยวดู ว้าว
โอ้ลายดังสวยมาก
ต่อไปน้องยุข้าวเขียนพี่พัดเลยค่ะ
ดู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 
ให้มันยีฟันออกมาเขียนฟัน
มา
เป็นแมว เป็นแมวเดี๋ยวนี้
เป็นแมวเลยอย่างนี้เลยนะคะ
อะไรติดมา
ไม่เห็นหน้า ทานไหนหน้าให้หน่อย ไม่ทาน
ทุกคนต่อไปกันค่ะพี่เจน
รีบกินได้
มาพี่เจน พี่เจนได้ผักนะคะมาค่ะพี่เจนนะคะเราก็จะหั่นให้พี่เจนพี่เจนเอาตรงต่อเล็กนะคะพี่เจนไม่กินอยู่แล้ว
ตัว
ต่อเล็กมาเนี่ยนะป้อน
มา ค่ะ
นะคะพี่เจนกิน
ทัน
มาเลยผมขอเลย
เฮ้ยพัดอย่าพอแล้วแค่นั้นแหละ
เขียน
ขอเลยมา
เหมือนพี่ละพัดเลย
คิ้วนะนี่ตรงนี้พอ
โอเค
แก้ม
มาแล้วมั้ย
แก้มพัดไม่เอา แก้มจะตลก
มาก่อนนะขอก่อน
นะอีกอันนึงดีแบบพัดอะ
นะไม่เอาคิ้วนะ
ฮะเอาคิวเหรอทำไมอ่ะ
ไม่ได้จมูก
โอเค
นั่นหน้าผากนั่นหน้าผาก
โอเค
จมูก
อันนี้ฮะ
ไม่จมูก
ตาหนู
ยกข้าวพี่นะพี่
หน้าผากลูก
ไม่เลย
สุดท้ายจับพร้อมกันหมดเลย
จับพร้อมกันอายุข้าวจับพร้อมกัน
ไปให้ยุคข้าปิดฝาก่อน
อันหนึ่ง
เสียงลอยมาเลย
อย่าเพิ่งพี่เจนขี้โกง
มาเร็ว อายุข้าวมา
3 2
3 2 1
ของเย่
พริกเย่เย่พริก
มะนาวจ้า
อะไร
พริก
เกลือ
ไหนเสือ
มา
ได้อีกแก้ว
เย่
แค่นั้น
โอเค
อยากกินหมดด้วยล่ะ
มา เราได้พริกนะคะทุกคนเราก็จะกินต่อยุ้งข้าว
อันนี้เกลือใช่ไหมอ่ะ อืม
นี่ค่ะกินต่อยุ้งข้าว
ละมุนลิ้น พริกขี้หนูอะ
เนี่ยค่ะเริ่มขึ้นมาแดงแล้วค่ะนี่ดูดู
ขบฟันทำไมอ่ะ ขบฟันทำไมอะเมื่อกี้ ขบฟันทำไมอ่ะ
ไม่กินได้นะไม่เผ็ด
ถ้าขบฟันนะเนี่ยมันอาการ
สำหรับคลิปนี้นะคะมีนาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊กกิ๊กให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะนี่แล้วก็นะคะเราก็จะมาฝากคอนเฟกด้วยนะคะเป็น
แล้วก็มะเขือเทศ
คอนเฟกอมยิ้มนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะมีนาก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้มีนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดูเบื้องหลังกันด้วยวู้